หาไม้ไปปิ้งไส้กรอก ไม้ กระถิน ได้แล้วหนึ่งชิ้น จะหาให้อีกนะ นี่ได้แล้วไม้ย่างย่างไส้กรอกเรา ไป ปิ้งไส้กรอกกันเลย มาเอาไส้กรอกเร็ว ปิ้งไส้กรอกเร็ว
ใช่กรอบ นี่ผมผม
นี่
พูดอะไร
มาปิ้งไส้กรอกเร็วๆ อ้าวนี่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เด็กๆไปปิ้งอ่ะถือไว้ก่อน อืม
ปัน
คนละ คนละไม้
โอ้ยโอ้ย
อ่านี่ไม้ที่สอง
เจ็บเท้า
อันนี้เป็นไม้ ผักกระถินนะครับปลอดภัยนะครับ
โอ้ยเจ็บให้
เป็นอะไรเจ็บล่ะ อันนี้ของเบฟนะ
โอ้ใหญ่มาก
ของ อ่า
<laughs> ของพาไม่ใหญ่อ่ะ
อืมอืม
ตัวที่สูงมาก
อ่าเดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้สองคนนี้มาเอากล้องมา
โอ้ที่สูงอ่ะ
อ่านี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะเบฟเบฟได้อะไร
ตัวจริง
นี่ไส้กรอกครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นอ่าไส้กรอกลมควันนะครับอ่าเดี๋ยวให้เด็กๆอ่ะ
<laughs> ทำพี่เลย
อ่ะ นี่เลยปิ้งปิ้งสูงๆสินิดนึงอ่ะอ่ะปันปันไปปิ้งกับพี่พาวไป ปิ้งกับพี่พาวอ่า อืม ปิ้งปิ้งตรงที่มันมีถ่านนะพาวไม่ต้องปิ้งตรงมีไฟเดี๋ยวพ่อเขี่ยเดี๋ยวพ่อเขี่ยถ่านให้ก่อน อืมตอนนี้ก็
ห้าเชิมปะ
ขยับให้เหลือแต่ถ่านแล้วอ้าวปิ้งไปเลยนะครับ
โอ้มันสีสุกเหรอ อืม
อย่าให้เปื้อนนะ อย่าให้เปื้อนนะเดี๋ยวตู่ปิ้งให้ดูเนี่ยปิ้งงี้ นี่ปิ้งงี้ นี่วางวางอย่างเงี้ย วางไว้กับหินอย่างเงี้ยเออแล้วก็กิ้งกิ้งไป
ยายา
อืมนี่แหละไส้กรอกเขานึ่งมาแล้วเดี๋ยวรอรอ
มันรอ
ไม่ต้องกิ้งบ่อยก็ได้เนี่ยวางงี้ก็ได้
รอมันร้อนก่อน มัน
วางค้างไว้ก่อน
มัน
พาอันนี้อีกอันนึงมาไว้ตรงนี้เออ
มันมันร้อนก่อน
เนี่ย อย่างเงี้ยวางไว้อย่างเงี้ย
อืมใช่ก่อนมันร้อนก่อน
อืม โอเค
เอาให้หน่อย กูเลยรีบมาไหนจะไปปิ้งใส่กล่องมัน โอ้ยแล้วเขาเบิ่งเบ็ดไป โอ้ยเจ็บหางเลย
เหลืองแล้ว
น้อยอยากเลือนอ่ะ
เหลืองแล้วไหนไปเรียกพี่พาวมาเหลืองแล้วพี่พาว
ข้าวเรือแล้ว เรือแล้ว
อืม
เรือแล้ว เนี่ยเรือแล้วดูดิเรือแล้วดูดิ
อืม
เนี่ยเรือแล้ว
อ่ามันเริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมมันเริ่มสุกแล้วนี่ นี่ครับเพื่อนๆนี่ ให้เพื่อนๆดูเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ย ทีนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วโอ้นี่เห็นไหม
วิมันแตกี
ด มันแตกงี้แหละสุกแล้วนี่
ข
เอา
องหนู
เอาพอถือเดี๋ยวพ่อทำแบบนี้
ของหนูเนี่ย
นี่
ของหนูมันแตก
โอ้เอาถือคนละอันเอาไปยืนถือคนละอัน
ของหนูมันแตก
เอายืนถือ
ก็แตกเหมือนกันนี่
นี่ครับเพื่อนๆเออเอาโชว์โชว์เพื่อนๆหน่อยสิให้เพื่อนๆดูด้วย
ของหนูมันแตก
เอาแตกนั่นแหละมันสุกแล้วนั่นนะเอา เอากินได้เลยเป่าก่อนเป่าก่อนให้พี่เป่าเป่าให้เร็ว
มันโหด
นี่ครับกิจกรรมสนุกสนุก <laughs> เอา ร้อนร้อนร้อน
ไปกินทั้งคุณคนเลย
อืมไปกินกับพี่พาวไป อันนี้คนละชิ้นนะครับ
พ่อเฟลิน นะ อะไรเนี่ย
ของตู่สองอันสองชิ้นนะครับ ตู่กำลังย่างให้สองชิ้นเลย เดี๋ยวพ่อกำลังย่างให้อยู่ ปันปันเอาอีกไหม อร่อยไหม สีเริ่มใกล้จะสุกแล้วครับ นี่ครับสุกแล้วครับเพื่อนๆนี่สุกแล้วนะ หอมน่ารับประทานเลยนะครับเพื่อน